สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาเล่าเรื่องว่า เอ่อสำหรับน้องๆนะคะและลูกหลานๆที่เอ่อจะมาประเทศเยอรมัน เมื่อคุณมาถึงเยอรมันคุณเจอคุณเจอคนไทย อันนี้ก็ไม่กรณีนี้ไม่ใช่ทุกคนนะ ก็บอกก่อนว่าเป็นบางคนเนาะ ถ้าเขาเล่าอะไรให้ฟังหรือว่าเอ่อพูดอะไรให้ฟังเราต้องมีสตินะคะ ต้องมีสติที่จะตั้งมั่นในตัวเองว่า ก่อนที่เราจะเชื่อเขาทุกอย่าง เพราะการมาใหม่ๆที่นี่เรายังไม่รู้ว่าชีวิตของคนที่นี่ใช้ชีวิตแบบไหน เออ แล้วก็อยู่แบบไหนอะไรยังไง การใช้เงิน การ เอ่อ เป็นอยู่ การ เอ่อ ชีวิตประจำวันแบบ คือเราต้องมาเรียนรู้ใหม่หมดเลย อันนี้เราจะเล่าเป็นตัวอย่างเอาเรื่องเราก่อนเนาะ เออ เรามาถึงที่นี่ เออ ได้ไม่นานเราก็จะรู้จักคนไทย คือรู้จักมาจากประเทศไทยแล้ว ก็ ก็อยู่กันต่างเมืองเนาะ พี่เขาก็จะโทรมาเล่าให้ฟังว่าใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ สามีจะต้องให้เงินเราทุกเดือน เดือนละห้าร้อยยูโร ถ้าเกิดว่าเขาไม่ให้เราเนี่ย เอ่อ แสดงว่าเขาเนี่ยเป็นคนไม่ดี หรือว่า เอ่อ ประมาณว่าข่ม เอ่อ ข่มเหงเราอะไรประมาณนี้ เราต้องเข้มแข็ง ต้องเอาเงินไอเนี่ยเขาเรียกว่าเงินติดกระเป๋าไว้ทุกเดือนเดือนละห้าร้อยยูโรให้ได้ อันนี้ อันนี้เรา อันนี้เราเชื่อมาก่อนนะ นี่จะเล่าให้ฟังเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว คือเรา เราเชื่อเขามาก่อน โอ้ย เราก็ภาษาก็ไม่เก่ง แต่เราก็พยายามเนาะ ก็พยายามคุยกับเขาว่า เนี่ยพี่เขาบอกว่าเธอต้องให้เงินฉันทุกเดือนเดือนละห้าร้อยยูโร คือเป็นความโง่ของเราเองอะเราเชื่อเขาเพราะว่าเขาอยู่ที่นี่มาเป็นยี่สิบปีเนาะเราก็เชื่อว่าเออเรื่องนี้คือเรื่องจริง เราก็อยากจะให้แฟนเราทำกับเราแบบนี้มั่งเหมือนกันอะไรประมาณเนี้ย คือต้องให้ถ้าไม่ให้คือถ้าผู้หญิงคนไหนที่อยู่แล้วไม่ได้ห้าร้อยยูโรเนี่ย ทุกเดือนเนี่ยหรือสามร้อยสี่ร้อยยูโรต่อเดือนเนี่ย ถือว่าโง่ เป็นผู้หญิงที่โง่ ฉะนั้นเราต้อง เอ่อ ประมาณว่า ต้องขอให้ได้อะตอนใหม่ๆเนี่ยเขาว่าอย่างนี้ เราก็เชื่อเขา โอ้ยเราก็มีปัญหามากมายทะเลาะกับแฟนกับอะไร ภาษาเราก็ไม่ค่อยเก่งเนาะแต่ว่าเราก็ใช้แบบ เอ่อ สมุดเขาเรียกอะไรนะ เอ่อ สมุดที่เขาอ่านศัพท์ของภาษาเยอรมันสมัยก่อนมันก็ยังไม่มี เราก็ไม่มีมือถือที่มีอินเทอร์เน็ตมีอะไรเนาะก็ไม่มีแปลใช่ไหมก็แปลกันไปแปลกันมา ก็ฝ่าจะเข้าใจกันอยู่ด้วยกันเนาะมันก็ต้อง เอ่อ ถ้าเราพูดไม่รู้เรื่องบ้างอะไรบ้างเขาก็ใช้ความเอ่อเข้าใจกันที่ว่าเออประมาณนั้นประมาณนี้โดยประมาณว่า ก็คุยกันเขาก็อธิบายให้ฟังนะ อธิบายให้ฟังว่าทุกคนที่นี่ เกือบจะทุกคนคือมนุษย์เงินเดือน เขาจะมีเงินเดือนแต่ละเดือนเดือนเท่านั้นเท่านี้ ค่าเช่าบ้าน ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าอะไรสารพัด ค่ากิน ค่าอะไร คือถ้าจะให้ทุกเดือนเดือนละห้าร้อยยูโร แล้วฉันจะเอาตังค์ที่ไหนจ่ายค่าเช่า แล้วฉันจะเอาตังค์ที่ไหน เอ่อ กิน อันนี้พูดในฐานะที่ว่าเราก็ไม่ได้มีสามีที่ร่ำรวยเนาะ สามีเราก็เป็น เอ่อ ผู้ชายที่เกษียณแล้ว ซึ่งเงินเกษียณก็ไม่ได้เยอะแยะมากมาย คือพออยู่พอกิน แต่เขาไม่สามารถที่จะให้เราได้หรอกทุกเดือนเดือนละห้าร้อยยูโรอะ ตามที่พี่คนนั้นบอก พี่คนนั้นบอกว่าอย่างแบบโง่ๆเลยนะ ต้องได้ แต่เราก็โง่นะ เราเชื่อ เราเชื่อเขา เชื่อพี่เขา โอ๊ย ทะเลาะกันเป็นเรื่องเป็นราว จนฝ่าเราจะเข้าใจ คือเราได้อยู่นานๆเข้าเราถึงเข้าใจว่า อ๋อ มันเป็นไปไม่ได้ ที่เขาจะมาให้เงินเราทุกเดือนเลยเท่านั้นเท่านี้ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้มีรายได้อะไรมากมาย จ่ายค่ากิน ค่าใช้จ่าย ค่าอยู่ ค่ากินแล้ว มันก็เหลือบ้าง แต่ว่ามันก็ไม่ได้มากมายเนาะ เออ แฟนก็มีเงินเกษียณแค่พันกว่า ค่าเช่าบ้านก็ไปสี่ร้อยห้าร้อยแล้ว ประมาณนั้น ก็ไหนจะค่าน้ำค่าไฟค่าโทรทัศน์ที่นี่นะ ค่าโทรทัศน์เราก็ต้องเสียเนาะ ถึงแม้เราจะดู เอ่อ ค่าโทรทัศน์ เอ่อ ที่ของเรามันเป็นการเก็บโดยอัตโนมัติทุกคนที่มี ที่มีห้องเช่าหรืออะไรเป็นชื่อของตัวเองจ่ายโดยอัตโนมัติ ฟังเพลงฟังอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือเราต้องเสียอัตโนมัติอยู่แล้วของพวกนี้ ตอนนี้ก็เราก็เชื่อเขา ตอนนี้ฝ่าฝ่าเราจะเข้าใจได้ก็คือเราเกือบได้เลิกกันกับเรื่องแบบนี้นะ เพราะเราคิดว่า เออ พี่เขาพูดจริง พี่เขา เออ จริงใจกับเราอะ เชื่อไหมโทรมาเล่าให้เราฟังทุกวัน มันต้องอย่างนั้นนะ มันต้องอย่างนี้นะ เธอต้องแข็ง เธอต้องงี้ เสี้ยมอย่างนี้ก็มีนะคะ อันนี้บังเอิญเราเป็นคนที่แบบว่าไม่เท่าไหร่กับเรื่องแบบนี้ไง ก็คือกินอยู่กับเขา เออ ไปโรงเรียนไปอะไรอย่างนี้ก็ คือเราใช้จ่ายเรากินอยู่ในนี้ เราไม่ได้ซีเรียสว่าเราจะต้อง เอ่อ เอาเงินทุกวัน วันละเท่านั้นเท่านี้ หรือเดือนละเท่านั้นเท่านี้ เราไม่ได้จำกัดขนาดนั้น คือเราตั้งใจมาที่เยอรมัน เพราะเราคิดว่าเราอะจะมาทำงานหาเงินด้วยตัวเอง เราไม่ได้คิดว่าเราจะต้องเอาเงินเขา เพราะพอเรามาอยู่จริงๆแล้ว คือเขาไม่ได้มีฐานะมั่นคงหรือร่ำรวยอะไรนักหนา เขาก็แค่มีกินมีใช้มีจ่าย เราจะเดินทางกลับประเทศไทยได้ เอ่อ ปีละ นายนี่ นี่ปีละ สองปีหนึ่งครั้ง เราจะไปได้แค่นั้น เพราะว่าคือการสะสมเงินของเขา เขาก็จะสะสมทุกเดือนเดือนละเท่านั้นเท่านี้เพื่อให้ได้ว่าสองปีนี้ไปได้หนึ่งครั้งสำหรับสองคน ค่า เอ่อ ค่าโรงแรม ค่าอะไร ค่าโรงแรม ค่าตั๋วเครื่องบิน ค่าอะไรนี่ คือมันจะสะสมเริ่มตั้งแต่เรามาเหยียบเยอรมัน เอ่อ กลับมาถึงเยอรมันปุ๊บ เขาก็จะเริ่มตั้งแต่เดือนนั้นเลยที่ว่าจะเก็บเงิน ที่จะไป เอ่อ เที่ยวไป holiday อีกในอีกสองปีข้างหน้า และพอครบสองปีข้างหน้า เงินก็จะมีตามเป้าที่เขาตั้งไว้ประมาณนั้น แต่ถ้าเกิดว่าเงินก้อนเงินอะไรเงี้ย คือเขาก็ไม่มีไง แล้วเพราะเราอยู่ใน ใน เรา เราอยู่กับแฟน แฟนไม่ใช่อยู่ในระดับที่ว่ามหาเศรษฐีหรือว่า เออ มีเงินมากมาย คือแค่พออยู่พอกิน แล้วเขาที่เขาเอาเรามานี่เขาก็อยากมีคนมาดูแลเขา ยามเขาแก่เขาไม่ได้อยากไปอยู่ เอ่อ ที่บ้านพักคนชราประมาณนี้ ก็เราก็อยู่ด้วยกัน เอ่อ ก็ถามว่ามีปัญหาไหม ก็มีปัญหาตลอดนะ กับการที่พี่คนเนี้ย ที่จะเขาโทรมาอย่างนั้นอย่างนี้ต้อง เธอต้องอย่างนั้น เธอต้องอย่างนี้ ตอนหลังเราต้องตัดพี่คนนี้ออก เพราะว่า ฟังฟังดูแล้ว พี่แกออกแนวที่แบบว่าจะยุยงให้เรามีปัญหากัน แล้วก็เลิกกันประมาณนี้ อันนี้น้องๆที่มาใหม่ๆนะคะ อย่าเพิ่งเชื่อฟังใครในในทางลบ ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจกับสามีเราก่อนว่า อะไรยังไง ต้องมาต้องดูก่อนว่าเขามีเงินในระดับไหน เขามีเขามีให้เราได้ในระดับไหน เพราะทุกคนมาที่เนี่ยหวังว่าคือฝรั่งรวยหมดทุกคน เราก็หวัง เราคิดว่าแฟนเรารวยเหมือนกัน แต่พอมาอยู่จริงๆแล้วใช้ชีวิตจริงๆ เอ่อ ใช้ความเข้าอกเข้าใจ ดูการใช้ชีวิตประจำวันของเขา ดูการ เอ่อ ซื้อของใช้จ่ายของเขา ดู เอ่อ บัญชีของเขา เงินเข้าเงินออก แล้วเราก็ทำความเข้าใจกับตรงนี้ก่อน ก่อนที่จะไปมีปัญหากับเขาว่าเราจะเอาเงินเท่านั้นเท่านี้ หรือบางคนอยากได้เรามาก็จะสัญญาว่าฉันจะให้เธออันนั้นอันนี้ ฉันจะส่งเงินให้ทางบ้านเธอเท่านั้นเท่านี้ อันนี้มันก็เป็นที่ เอ่อ ฝรั่งบางคนเขาก็ทำ แฟนเราก็ทำ สามีเราก็ทำนะคะ ว่าสัญญาว่าจะให้เงินเท่านั้นเท่านี้ แต่พอถึงเวลาจริงๆอ่ะ แกก็ให้ไม่ได้ คือสรุปถ้าเรามองโลกในแง่ดี ก็คือเขาอยากได้เรามาเฉยๆ ไม่ได้ว่าตั้งใจหลอกลวงเพื่อจะมาอะไรทั้งนั้น คือว่าเขาอยากได้เรามาอยู่ แต่นี้ว่ามันอยู่ที่ว่าเราอ่ะมีความตั้งใจของเราอ่ะอยู่ตรงไหน เราตั้งใจที่จะมาอยู่ที่นี่ เพราะว่าหางานทำจุดประสงค์ของเราคืออะไร มาหางานทำหรือว่าเราจะมากอบโกยจากเขา ถ้าเรามาตั้งใจว่าเราจะมากอบโกยจากเขา เราก็จะผิดหวังมากมาย แต่ถ้าเราคิดว่าเราจะตั้งใจที่จะมาหางานทำฉะนั้นไอ้ปัญหาตรงนี้นี่สำหรับเราเองนะ มันก็เป็นปัญหาเล็กน้อยที่เขาไม่สามารถให้เราได้ เราคิดว่าสักวันหนึ่งถ้าเราเออเริ่มทำงาน เริ่มเออมีเงินเราก็จะก้าวเข้าสู่ไปตรงนั้น คือเราคิดอย่างเดียวว่า เออทำยังไงว่าเราจะต้องอยู่ต่อให้ได้ เราจะต้องหางานทำให้ได้ ซึ่งตามบัดนี้ก็ผ่านไปเกือบยี่สิบปีแล้วเนาะเกิดก็ถือว่าประสบความสำเร็จในเรื่องการงานนี่ก็พอสมควร มันอยู่ที่ความตั้งใจของเรา อันนี้ก็คลิปนี้ก็จะมาเล่าให้น้องๆฟังเฉยๆว่า เมื่อมาถึงเยอรมัน คุณอย่าเพิ่งฟังใครที่เขาพูดว่าจะต้องได้เท่านั้นได้เท่านี้ถ้าไม่ได้นี่ ถือว่าแย่ถือว่าโง่ ถือว่าเออสามีกระจอกหรืออะไรทำความเข้าใจกันก่อน ดูฐานะการเงินของเขาก่อน ดูจุดประสงค์ของเขาก่อน แล้วเราก็ต้องดูจุดประสงค์ของเรา ถ้าเกิดว่าจุดประสงค์ของเราคือมากอบโกยที่เขา กลับบ้านเลยค่ะ มันไม่ใช่ ในเมื่อเขาไม่มีให้เราเราก็อยู่ไม่ได้ เราก็ไม่ต้องอยู่ แต่ถ้าเราคิดว่าเราจะมาในเมื่อเราก้าวหน้าแล้วเราต้องการที่จะมาทำงานหาเงินด้วยตัวเอง เพราะการทำงานที่นี่รายได้มันก็จะมากกว่าประเทศไทยเนาะ มันก็จะหากินคล่องกว่าประเทศไทย ก็มันก็อันนี้ก็เราก็จะมุ่งมั่นไปทางนั้น แต่ถ้าเกิดคิดว่า เออสามีหลอกว่าเขาเออรวยแล้วแล้วจริง ๆ แล้วเขาไม่มีอะไร ทุกคนมีภาระ เงินเดือนเยอะก็ภาระเยอะ เงินเดือนน้อยก็ภาระน้อยหน่อย เอาแค่เขาเลี้ยงเราได้เราก็โอเคแล้ว ก็ประมาณนี้เนาะ วันนี้ก็จะมาเล่าแค่แค่นี้เนาะว่าเป็นอุทาหรณ์สำหรับว่ามาถึงครั้งแรกอย่าเพิ่งฟังใครนะ ขอให้ตั้งสติ ดูสามีเราแล้วก็เออเอาตัวเราเป็นที่ตั้ง แล้วเราก็ค่อยๆดูของเขาว่าเขาใช้ชีวิตอยู่ยังไง มันการศึกษาของคนสองคน อย่าเพิ่งฟังใครนะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ สวัสดีจ้า